สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกมปลูกผักนะจ๊ะ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าว่ามันเป็น Open World เราสามารถเดินไปไหนก็ได้ เป็นแบบสามมิติที่สำคัญ ออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วย เพื่อนสามารถมาจอยในบ้านเรา ช่วยกันทำนู่นทำนี่นะคะ โดยตัวเกมน่าสนใจมาก คือสามารถปลูกผักได้และผักสามารถเป็นผลผลิตยักษ์ แถมมีตัวช่วยในเกมเยอะแยะเลยในระบบฟาร์มนะคะ ก็สำหรับคนที่เล่นฟาร์มก็น่าจะพอนึกออกนะว่ามีระบบอะไรบ้าง อย่างเช่นผลผลิตยักษ์เนี่ยจะขายได้ราคาดีกว่า และก็ผลผลิตที่ติดติดทองอ่ะจะขายได้ราคาดีนะคะ เออ นี่นะ ก็ประมาณนี้เลยเห็นไหม มันจะมีโอกาสติดผลผลิตยักษ์อยู่นะ แต่ก็ไม่รู้อัตราเท่าไหร่ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน ปลูกสักสี่รอบอาจจะติดสักครั้งหนึ่ง ฮะ นี่นะคะ ก็สามารถปลูกผักได้ เออ รู้สึกว่าจะจำกัด เอ่อ จำนวนพื้นที่นะคะ เปิดปลดล็อกตามเลเวล เราก็จะสามารถปลูกผักตามเลเวลของเราได้เนาะ ปลูกไปทีละอย่างสองอย่าง แล้วก็จะมีร้านค้าให้ส่งของนะคะ เป็นเหมือน Fresh Market คือเราสามารถเอาของที่เราปลูกผลผลิตในฟาร์มไปขายได้ เออ แล้วก็จะมี quest ให้ทำนะ ไม่เบื่อแน่นอน คือ quest เยอะมาก มึงจะให้กูทำอะไรขนาดนั้น เดินไปเดินมาทั้งวันแน่นอน <laughs> แล้วก็ quest ก็จะได้ค่าประสบการณ์กับ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะคะ เออ แล้วก็จะมีของให้ด้วย ส่วนก็จะมีในความก็จะมีแบบเคลียร์พื้นที่ เคลียร์ต้นไม้ ปลดล็อกตรงที่เรายังไปไม่ได้อย่างเนี้ย อย่างตรงเนี้ยยังไม่ได้ปลดล็อกใช่ไหมคะ ตรงบ้านเนี่ย เราก็ต้องรอทำ quest ก่อนนะ ค่อยๆไปทีละขั้น ทีละขั้น เรื่อยไปอะไรเงี้ย มีต้นไม้ให้ปลูกเยอะแยะเลย เต็มที่ไปหมด ไม่รู้จะเอาไปปลูกตรงไหน <laughs> หมดไม่สิ้น และตัวเกมก็สามารถลงไปหาไอเทมที่ชายหาดได้ค่ะ ก็จะมีพวกมะพร้าว เปลือกหอย แล้วก็ปูนะ แล้วก็เก็บไปขายอย่างที่บอกนะคะ ใน Fresh Market เนาะ แล้วก็จะมีแบบว่าพวก เอ็น พี ซี ต้องการ ก็เอาไปให้นาง นางก็จะได้แบบต่างๆอะไรอย่างเงี้ย quest ก็จะประมาณนี้เลย ให้เดินไปเดินมายกของย้ายของ ทำกับข้าว ปลูกผักตามจำนวน คือมึงกลัวกูว่างอะเอาง่ายๆ และนี่ก็จะเป็นในส่วนระบบของฟาร์มนะคะ ก็จะมีฟาร์มไก่ ออกไข่แน่นอนอยู่แล้ว ก็คงไม่ออกอะไรสักอย่างแปลกๆออกมาหรอกนะ ก็ออกเป็นไข่ไก่นี่แหละค่ะ ยังไม่ชัวร์ว่าสามารถเลี้ยงอะไรเพิ่มอีกได้ไหม ส่วนตัวเราเนี่ยปลดล็อกไก่กับวัว ผลผลิตที่เราได้ก็จะมาแบ่งมันทำอาหารนะคะ หรือไม่ใครรวยหน่อยก็ไปซื้อกินเอานะ ไม่ใช่ซื้อกินสิ ซื้อให้น้องเอา อันนี้เพิ่งปลดล็อกมายังเก็บไม่ได้เนาะ ก็ นี่นะคะ ตัวเกมก็จะประมาณนี้เลย มีระบบทำอาหาร น้องเค ก็จะขายของ นี่ตรงเป็นหน้าขายของ ตรงนี้คือการทำอาหารเนาะ ก็จะ หาวัตถุดิบอุปกรณ์มา แล้วก็นี่แหละค่ะ ทำตามสูตร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นระบบของบ้านนะคะ ปลดล็อกอันที่สองมั้ง เออ ในบ้านก็จะไม่มีอะไรเลย จะมี quest ที่ให้ทำแล้วก็จะได้เตียงนอนมา เราจะนอนได้ ห้าสิบ พลังงาน ในบ้านสามารถยกของจัดของวางได้อิสระเสรีเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่คนมีเงินเลยว่างั้นเถอะ ส่วนเราไม่มีไง ตรงนี้ก็จะเป็นระบบตกปลานะคะ สามารถซื้อ ซื้อเหยื่อจากน้องโอ่งได้เนาะ อาจจะเพิ่มระบบเลี้ยงปลาในอนาคตหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ปลดล็อกถึง ถามว่าซื้อเก็บไว้ก่อนเสียหายไหมก็ไม่นะ <laughs> เนี่ยซื้ออาหารปลามันน่าจะมีให้เลี้ยงนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่น่าจะถึง ระบบตกปลาก็ไม่ยากสักเท่าไหร่ ตกง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณหย่อนเบ็ดไปปลา ปลารับประทานปุ๊บก็ให้กดตรง สีเขียวเนี่ย กดครั้งหนึ่ง บางทีอาจจะหงุดหงิดนิดหน่อย เอ้ย เมื่อไหร่จะถึงอย่างเงี้ย ก็ทนทนไป อ่ะ พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็จะได้น้องปลาขึ้นมานะคะ เท่านี้เอง ลองอีกสักครั้งปะล่ะ พอดีทำ quest อยู่ด้วยไง ให้ตกปลานะ มันก็จะมีดาว ยิ่งดาวสูงก็จะได้ขายแพงยิ่งขึ้น น้ำหนักดีอะไรประมาณนี้ หนึ่งร้อย โคตรง่ายเลย มันยังเป็นปลาง่ายอยู่นะคะ ไม่ชัวร์ ว่าขึ้นตามเวลหรือเปล่า โดดลงน้ำแก้ร้อนไปทีนึง ไม่รู้อากาศจะร้อนอะไรนักหนา ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงโควิดแบบนี้ ไปไหนกันไม่ได้เนอะ เออ ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสกันด้วยล่ะ